อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆค่ะสำหรับบุ๋มปนัดดาที่ปัจจุบันอายุ สี่สิบห้า ปีแล้ว แต่ก็ยังคงสวยออร่าเปล่งปลั่งประกาย อยู่ตลอดเวลา อีกทั้งยังมีผลงานออกมาให้ติดตามกันอย่างไม่ขาดสายเลย ไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกร งานแสดงละคร งานอีเวนต์บอกเลยค่ะว่ารับทรัพย์รัวๆ เรียกได้ว่าสวยเป๊ะสมกับตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่สุดเลยล่ะค่ะ ซึ่งจนถึงปัจจุบัน บุ๋มก็ยังคงถูกรับเชิญให้ไปร่วมงานที่เกี่ยวกับการประกวดนางงาม บนเวทีต่างๆอยู่เลย ซึ่งออกงานทีก็สวยสง่าสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และไม่เพียงแค่เรื่องของความสวยนะคะที่มีดี แต่ว่ายังเป็นคนดีมากๆอีกด้วย อย่างที่แฟนๆรู้กันดีว่าบุ๋มนั้นทำงานเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่อง ได้ยาวนานมาหลายปี แล้วยังเป็นถึงผู้ก่อตั้งองค์กรทำดีอีกด้วย แล้วถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าบุ๋มนั้นเคยถูกแฟนคลับจับจิ้นกับนักแสดงอย่างบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ เพราะว่าทั้งคู่นั้นมักจะออกลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนเสมอ จนทำให้มีหลายงานเลยทีเดียวที่ได้เจอกัน และมีภาพน่ารักน่ารักออกมา ด้วยความที่เป็นดาราใจบุญทั้งคู่ทำให้ไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะว่าทำไมถึงโดนจับจิ้นกัน อย่างช่วงโควิด สิบเก้า รอบแรก ทั้งสองคนก็ลงพื้นที่ด้วยกัน เพื่อแจกแมสและเจลแอลกอฮอล์ให้กับชาวบ้าน ส่วนเรื่องสถานะของทั้งคู่นั้นทางบุ๋มเองก็เคยพูดเปิดใจผ่านสื่อเอาไว้ว่า บุ๋มนั้นยืนยันว่าตนเองกับบิณฑ์นั้นไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่อาจจะด้วยชอบทำบุญทั้งคู่ คนเลยมองว่าเหมาะสมกัน โดยบุ๋มเล่าว่าไม่ใช่แล้วค่ะ ไม่ได้เป็นผัวเมียกัน ไม่ได้คบกันเป็นแฟนค่ะ กำลังศึกษาเรียนรู้ดูใจกันและกันอยู่ ไม่ค่ะ อายุเยอะแล้ว ถ้าจะมีบอกเลย ต้องบอกอยู่แล้วเหงาก็อยากมีเหมือนกัน ยังคิดอยู่ว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้ ต้องไม่ได้กุหลาบแน่นอน ก่อนหน้านี้เคยมีกระแสไปแล้วนะ เพราะว่าเป็นดาราใจบุญชอบช่วยเหลือคนเหมือนกัน หลายคนก็เลยเชียร์อยากให้เป็นแฟนกัน เป็นอันเข้าใจตรงกันแล้วนะคะว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นเป็นอย่างไร แล้วที่สำคัญเลยก็คือตอนนี้บุ๋มนั้นมีหวานใจแล้ว ซึ่งก็เป็นครูฝึกสอนยิงปืนเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าตอนนี้เจ้าตัวนั้นก็ขอโฟกัสที่ครอบครัว เลี้ยงลูกสาวดูแลคุณแม่ และช่วยเหลือคนอย่างต่อเนื่อง